รถกระบะ สองพันยี่สิบห้า Honda City Pickup ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ ที่ Honda นำเสนอเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการความครบเครื่องในรถเพียงคันเดียว เพราะ Honda ได้นำจุดเด่นของ Honda City รุ่นยอดนิยมมาผสมผสานเข้ากับความแข็งแรง และการใช้งานของรถกระบะได้อย่างลงตัวที่สุดดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบ ให้มีความดุดันล้ำสมัย และสะท้อน เอกลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตตั้งแต่ด้านหน้าที่มา พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ เสริมด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นทุกเวลาฝากระโปรงหน้าดูแข็งแรงมีมิติเส้นสายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้คมชัด และเน้นความโฉบเฉี่ยวส่วนด้านท้าย เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของรุ่นนี้ที่ออกแบบ ให้เป็นกระบะบรรทุกขนาดพอดีใช้งานได้จริงแข็งแรง และยังสวยงามด้วยไฟท้ายเลดทรงยาวที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความหรูหราในเวลาเดียวกันภายในห้องโดยสารของ Honda City Pickup เน้นความสะดวกสบายแบบรถเก๋งพรีเมียมมาพร้อมเบาะหนังแท้ คุณภาพสูงดีไซน์สปอร์ตรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายคอนโซลหน้าออกแบบอย่างเรียบหรู มาพร้อมจอสัมผัส Infotainment ขนาดใหญ่ ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง ให้คุณภาพเสียงที่คมชัด เพิ่มอรรถรสการเดินทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้ว รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่กระจายความเย็นอย่างทั่วถึงแม้ ในสภาพอากาศร้อนของเมืองไทย ด้านสมรรถนะ Honda ได้ พัฒนาเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบใหม่ล่าสุด ที่ให้ทั้งกำลังแรง และความประหยัดรองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า เพื่อความคุ้มค่าในการใช้งานทุกวันจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ขับขี่ น่ได้อย่างนุ่มนวลและยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบประหยัดและสปอร์ตตามความต้องการระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาอย่างสมดุลระหว่างความนุ่มนวลในเมือง และความแข็งแรงในการบรรทุกหนักทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการทำงานระบบความปลอดภัยครบครัน ด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ที่มีทั้งระบบเตือนการชน และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบ ช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างนิรภัย จีคอน ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เพื่อปกป้องผู้โดยสาร ในทุกสถานการณ์อีกทั้ง Honda City Pickup ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร หก และระบบ Idle Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลือง ในสภาพการจราจรติดขัด เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ หรือหัวเมืองใหญ่ทั่วไทย ส่วนพื้นที่กระบะด้านหลังออกแบบให้แข็งแรงและใช้งานได้จริง สามารถบรรทุกสัมภาระได้หลากหลายเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คนทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือคนรุ่นใหม่ ที่อยากได้รถคันเดียวที่ครบทุกการใช้งานและที่สำคัญคือดีไซน์ภายน อกที่โดดเด่น โดยเฉพาะสีเหลืองที่สะท้อนพลัง และความทันสมัยทำให้ Honda City Pickup ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นแฟชั่นไอเทมที่สะท้อนความสำเร็จและสไตล์ของผู้ขับได้อย่างแท้จริงสรุปได้ว่า Honda City Pickup สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ทั้งแรงและประหยัดเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูงการใช้งานที่ครบครัน และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ถือได้ว่าเป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต และเพื่อวิถีชีวิตคนไทยยุคใหม่อย่างแท้จริง